ไปดูในเรื่องของโควิดนะตอนนี้ก็คลี่คลายขึ้น
อา
ตามลำดับนะฮะ
ถอดได้ยัง เอายัง
ยังยังใจเย็น
ยังเลย ยังเลย
ก็มีเสียงเรียกร้องมาเยอะนะฮะบางส่วนบางคนอยากถอดแต่บางคนก็ยังอยากใส่อยู่
<chuckles> เออๆ อืม
นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเดิมเนี่ยมีข่าวว่าในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีการประกาศให้สามารถถอดหน้ากากอนามัยได้ในบางพื้นที่
อืม
นะแต่ว่ายังไม่มีการประกาศออกมา
ครับ
โดยล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยในเรื่องนี้ว่า
ครับ
คือการใส่หรือการถอดหน้ากากอนามัยเนี่ยตอนนี้ประชาชนคนไทยมีความรู้มากขึ้นแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ก็ยืนยันว่าจะไม่มีประกาศให้ถอดหน้ากากอนามัยแต่อย่างใด
ณ ปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันและในอนาคตแม้ว่าโควิดจะเป็นโรคประจำถิ่นในประเทศไทยแล้วนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าความรุนแรงของโรคมันลดลงนะ
อืม อา
เพียงแต่ว่า
ๆ
เราก็จะต้องอยู่ร่วมกับโรคโควิดตลอดไปเรียนรู้วิธีการในการป้องกันและดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดซึ่งแน่นอนว่าการสวมหน้ากากอนามัยยังไงก็ถือว่าเป็น วัคซีนชั้นดี
ครับ
ในการป้องกันโควิดนะครับต่อไปก็อาจจะให้เป็นวิจารณญาณของพี่น้องประชาชนแต่ละคนว่า
อืม
พื้นที่โล่งนะก็สามารถถอดได้
ครับ
ถ้าคนไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ที่อยู่ในห้องแอร์เนี่ยตามห้างในโรงหนังต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ควรถอดแต่ยืนยันว่า
อา ๆ อืม
จะไม่มีประกาศออกมาว่าให้สามารถถอดได้
อื
ก็ให้เป็นวิจารณญาณของพี่น้องประชาชนแต่ณวันนี้เนี่ยยังคงมีมาตรการในการสวมหน้ากากอนามัยอยู่ทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะ
ม ครับ อืม อื้อฮือ
คือท่านอย่าประมาทท่านอย่าวางใจแต่ว่าในอนาคตก็แล้วแต่วิจารณญาณเพราะว่า
ครับ
เท่าที่ดูหลายท่านเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วว่าแม้ว่าในอนาคตจะมีการให้ถอดได้แล้วแต่ส่วนตัวเองก็จะยังคงใส่อยู่เมื่อออกจากบ้าน
อือฮึ ครับ
อันนี้รวมถึงตัวผมด้วยเพราะว่าผมเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยผมแพ้อากาศหนัก
อืม ๆครับ อืม
เป็นหวัดน้ำมูกไหลพอสวมหน้ากากอนามัยมาตลอดช่วงสองปีที่มีโควิดเนี่ย
ครับ
อาการแพ้อากาศผมเนี่ย
กลับดีขึ้น
ดีดีขึ้นเยอะเลย
อื
จากเมื่อก่อนผมจะแบบเป็นหวัดมีน้ำมูกเดือนหนึ่งนะ
ม ครับ
ประมาณสิบวันเดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งประมาณ
อืม
สองสาม วันเอง
เออ
เพราะการสวมหน้ากากมันช่วยกรองฝุ่นกรอง
ใช่ๆ
เอ่อสิ่งเชื้อโรคต่างๆก็ช่วยได้นะก็ป้องกันได้หลายโรคนะครับส่วน
ๆ อืม
อนาคตใครอยากถอดในพื้นที่ที่คิดว่าถอดได้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ณตอนนี้ยังคงมาตรการอยู่
อา ครับ ยังไม่มีประกาศอะไรออกมานะ
นี่ ครับ
นะครับ ยังไม่มีนะ ท่าน อย่า อย่า
อย่าประมาทอย่าประมาทนะครับเพราะว่าจริงๆตัวเลขคนฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มสามเป็นต้นไปนะ
ครับ
ก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะ ในประเทศไทย
อืม แต่ส่วนหนึ่งที่ อย่างที่ทำให้เจ้าโอไมครอนเนี่ย เอ่อ มีผลกับคนที่ติดเนี่ย น่าจะเป็นส่วนหนึ่งจากการฉีดวัคซีนด้วย
อืม
ใช่ไหม คือพอฉีดวัคซีนไปแล้วมันมีภูมิ ใช่ไหม แล้วพอเวลาติดโอไมครอนมันก็ทำให้มีอาการที่มันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไร
มีอาการน้อย
มีอาการน้อย
นะหรือว่าบางทีได้รับเชื้อไม่มากก็ไม่ติดมันก็พอสู้ได้
เออ ใช่ ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพื้นฐานเนี่ยมัน มันก็มีความรุนแรง มัน ม มันอาจจะรุนแรงกับ กับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือ
คือทุกวันนี้ก็ยังมีคนเสียชีวิตจากโควิดอยู่นะ
อาๆ
ไม่ใช่ไม่มีนะเพียงแต่ว่าจำนวนมีน้อยลงก็คือ
ครับ มันน้อยลง
ต่ำกว่าสามสิบคนโดยเฉลี่ยต่อวันแต่ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้
ครับ เออ ใช่ๆ
นะครับ
อ อา ครับ
อืม